Royal Q Robot Trade Cryptocurrency ใช้งานง่ายปลอดภัยสร้างรายได้ต่อเนื่องตัวแอปพลิเคชัน Royal Q นะครับ เป็นแพลตฟอร์ม Robot Trade เหรียญคริปโตเคอเรนซีอัตโนมัตินะครับ ด้วยระบบ AI อัจฉริยะนะครับ ประมวลผลข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัว Royal Q เนี่ย Robot Trade เนี่ยจะเทรดบนกระดานเทรดของ Binance นะครับ คือเราต้อง มีบัญชีเทรดนะครับเหรียญคริปโตเคอเรนซีเนี่ยบน Binance ก่อน แล้วก็ เปิด API นะครับ ให้ตัว Royal Q Robot เนี่ยเข้ามาทำการเทรดให้นะครับนะก็เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นการเปิดประตูนะครับนะเปิดประตูรับให้ทางRoyal Q เนี่ย เข้ามาเทรดให้ในพอร์ตของเราใน Binance นะครับ เงินของเราเนี่ยก็จะอยู่ใน Binance นะครับนะ Royal Q เนี่ยก็ทำหน้าที่เทรดอย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็นการปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเงินของเราก็อยู่ในพอร์ตของเราอำนาจในการสั่งถอนสั่งซื้อสั่งขายเนี่ยเรายังมีสิทธิ์เต็มที่เลยนะครับ ตัว Royal Q เนี่ยทำงานยังไงนะครับนะ ตัว Royal Q เนี่ยเป็น robot trade ที่ทำงานในลักษณะของ quantitative trading นะครับ หรือเป็นการซื้อขายเชิงปริมาณไอตัว quantitative trading เนี่ยมันคืออะไรนะครับนะ มันคือการซื้อขายเชิงปริมาณที่เอา Big Data เนี่ยนะ Big Data ก็คือเป็นข้อมูลเรื่องของราคา แล้วก็ volume นะครับ หรือปริมาณการซื้อการขายเนี่ย เอามาเก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์นะครับ โดยใช้โปรแกรมเมอร์นะครับนะ โปรแกรมเมอร์และ AI นะครับนะ เอาข้อมูล Big Data เนี่ย มาประมวลนะครับนะ มาประมวลเพื่อหานะครับนะ เพื่อหา pattern หรือว่าเพื่อหาสิ่งที่มันเกิดซ้ำๆนะครับ เพื่อจับจังหวะ การซื้อการขายได้ถูกต้องนะครับนะ ตัว Royal Q Robot ของเราเนี่ยก็จะทำงานตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับนะไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนะไม่มีความกลัวไม่มีความโลภนะครับนะเมื่อไหร่ที่ pattern มันได้นะครับนะ AI Robot เนี่ยก็จะทำการ สั่งซื้อสั่งขายให้เราอัตโนมัติเลยนะครับนะก็จะทำกำไรได้ดีกว่าที่เราเทรดเองนะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยโดยใช้Royal Q Robot เนี่ยจะทำได้ 2 แบบก็คือ 1. เราเนี่ยเป็นผู้วางกลยุทธ์ในการลงทุนเองนะครับนะในแต่ละเหรียญเนี่ยก็จะมี robot ควบคุมนะครับนะเป็น quantitative trading นะอย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับหรือว่าจะ sync กลยุทธ์กับ Master นะครับนะ Master เนี่ยเขาก็อยู่ใน quantitative cycle นะครับนะของเขาจะเรียกเป็น cycle หรือว่าเป็นกลุ่มของ Master นั่นเองนะครับนะ Master เก่งๆเนี่ยนะก็จะเป็นบุคคลหรือว่าเป็นบริษัทที่เขามานำเทรดนะครับนะโดยใช้เครื่องมือของ robot นะครับนะไม่ใช่เทรดเป็นตัวตัวใช้เครื่องมือก็คือ quantitative trading ของ robot นะครับสำหรับการ sync กลยุทธ์เนี่ยนะครับนะก็ง่ายๆนะครับนะเราก็แค่เลือก master ใน Circle นะครับก็ดู performance ของเขาว่าที่ผ่านมาเขาทำยังไงนะครับเราก็กำหนดเงินที่จะลงทุนนะครับนะว่าเราจะลงทุน ทั้งหมดกี่บาท แล้วก็เอาไปฝากไว้ใน Binance นะครับนะแล้วก็เราก็ตั้งค่าพารามิเตอร์ตามที่ master เขาแนะนำนะครับ แล้วก็กด sync นะครับนะหรือบางคนเรียกว่า copy trade นั่นเองนะครับ กด sync กลยุทธ์กับ master นะครับ แล้ว master เนี่ย นะก็จัดการให้เราแล้วก็ตัว Royal Q เนี่ยจะ เข้าไปซื้อขายในกระดานเทรด Binance ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับนะก็ มีคนวางกลยุทธ์ให้ก็คือ master นั่นเองนะครับนะวันนี้เนี่ยนะเราจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเทรดเหรียญคริปโตได้เนี่ยก็จะต้องประกอบไปด้วย 2 ส่วนหลักๆนะครับก็คือเรื่องของ Money Management แล้วก็เรื่องของ Asset Allocation โดยเรื่องของ Money Management เนี่ยก็คือเป็นการ จัดไม้ในการเทรดนะคือแบ่งหมายถึงว่าเรื่องของการแบ่งเงินในการเทรดลงนะครับนะซอยเป็นไม้ไม้นะครับนะเรื่องของการแบ่งเงินในการเทรดลง แล้วก็เรื่องของการจัดพอร์ตจัดพอร์ตก็คือเรื่องของว่าจะเอาเหรียญไหนบ้างนะครับนะโดยไอการแบ่งเงินแล้วก็ การเข้าทำซื้อทำขายเนี่ยนะครับหน้าที่ของเขาจะเป็นเรื่องของ robot นะครับส่วนการจัดพอร์ตว่าจะใช้เหรียญไหนบ้างนะครับ วางกลยุทธ์แบบไหนก็จะเป็นหน้าที่ของ master ที่อยู่ใน Circle นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะวันนี้เนี่ยตัว robot trade นะครับนะจะติดตามการทำงานตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ จะสร้างผลตอบแทนในทุกๆ สภาวะตลาด ทั้งตลาดขาขึ้นนะครับ ตลาด sideway แล้วก็ตลาดขาลงนะครับ ตลาดขาขึ้นเนี่ยก็ง่ายนะครับ ซื้อถูกขายแพง กราฟมันขึ้นยังไงก็ได้ต้องได้กำไรอยู่แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของตลาดขาลง ตลาดขาลงเนี่ยก็จะ หาจังหวะนะครับนะที่มันช่วงที่มันมีจังหวะ ที่เราสามารถที่จะซื้อถูกขายแพงได้นะครับนะหรือว่า กราฟมันลงไปเนี่ยก็จะ robot ก็จะช้อนซื้อให้นะครับ เพื่อรอทำกำไรในช่วงจังหวะขาขึ้น ในส่วนของ sideway เนี่ยก็จะ ซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขายแพงไปเรื่อยๆนะครับก็แสดงว่าไอตัว robot trade นี้เนี่ยมันก็จะสามารถที่จะทำกำไรได้ในทุกๆ สภาวะตลาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างรายงานการเทรด แล้วก็การสรุปผลงานของ master เขานะครับ รายงานการเทรดเนี่ยนะครับนะ บอทเนี่ยเขาจะสรุปกำไรนะครับนะหลังจากที่เขาซื้อถูกขายแพงเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีกำไรใช่ไหมครับเขาก็จะสรุปกำไรให้ในทุกๆวันนะครับในทุกๆวัน แล้วก็ใน report เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยว่าเขาซื้ออะไรขายอะไรด้วยนะครับนะรวมถึงของ master เนี่ยเขาก็จะมี ในการที่จะ report ผลงานการเทรดของเขานะครับในช่องทางต่างๆนะครับนะประมาณนี้นะครับ การสร้างรายได้จากการเทรด Royal Q เนี่ยมีทั้งหมด 4 ช่องทางนะครับ ช่องทางที่ 1 ก็คือเรื่องของการเทรดเงินลงทุนส่วนตัวนะครับนะเทรดเงินส่วนลงทุนส่วนตัวเนี่ย robot ก็จะทำงานให้เราได้ประมาณสัก 0.5%ถึง 3%ต่อวันแล้วแต่สภาวะตลาดนะครับนะส่วน รายได้ช่องทางที่ 2 ก็คือการทำตลาดแบบ Affiliate นะครับนะก็คือการโปรโมท Royal Q Robot ให้กับเพื่อนๆเราเราก็ได้เงินด้วยนะครับข้อที่ 3 ก็คือส่วนแบ่งผลกำไรจากการเทรดนะครับเมื่อกำไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับนะ Royal Q เขาก็จะหักค่า ธรรมเนียมการบริหารพอร์ตนะครับนะไป 20%แล้วก็ 20%ตัวนี้มาแบ่งกลับให้กับคนที่ ทำการตลาดด้วยนะครับ ในส่วนที่ 4 ก็คือเรานำเทรดได้เหมือนกันนะครับนะเราจะเป็น master นะครับนำเทรดหรือว่าวางกลยุทธ์ใน Royal Q Circle เนี่ยเราก็ได้ผลตอบแทนด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างนะครับ รายได้จาก Royal Q ในเรื่องการเทรดเงินส่วนตัวนะครับนะการเทรดเงินส่วนตัวเนี่ยก็ต้องใช้เวลานะครับก็ต้องใช้ time value of money ก็คือเรื่องของการ เงินทบต้นนะครับนะมูลค่าเงินตามเวลาเงินทบต้นทบดอกประมาณนี้นะกฎของมันก็จะมีอยู่ที่ว่าเอา 72 หารด้วยอัตราผลตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์จะเท่ากับเวลาที่เงินมันทบต้นนะครับสมมติว่าถ้าคุณเอา 72 หารด้วย 10 นะครับ 10% ต่อเดือนนะครับก็จะใช้เวลา 7.2 เดือนในการที่เงินมันจะทบต้นนะครับจาก 10,000 เป็น 20,000 หรือจาก 100,000 เป็น 200,000 อย่างเงี้ยนะครับจะใช้เวลา 7.2 เดือน แต่ถ้าเราสร้างผลตอบแทนได้ 20% ต่อเดือนก็เอา 72 หาร 20 ก็จะเท่ากับ 3.6 หมายความว่าเงินของเราเงินลงทุนของเราเนี่ยจะทบต้นเป็น 2 เท่าใช้เวลาเพียงแค่ 3.6 เดือนนะครับแต่ถ้าเราสามารถสร้างผลตอบแทนได้ 30% ต่อเดือนนะครับก็คือวันละประมาณ 1% 72 หาร 30 ก็จะเท่ากับ 2.4 เดือนนะก็เงินก็ทบต้นทบดอกละหมายความว่าถ้าเราสามารถหาผลตอบแทนได้นะครับวันละประมาณ 1% หรือว่าเดือนละประมาณ 30% เนี่ยก็จะใช้เวลาเพียงแค่ 2.4 เดือนนะครับเงินของเราจะทบต้นก็คือหมายถึงว่าเรามีเงินทุน 10,000 จะขยับเป็น 20,000 มีเงินทุน 100,000 จะขยับเป็น 200,000 มีเงินทุน 1 ล้านจะขยับเป็น 2 ล้าน ใช้เวลาเพียงแค่ 2.4 เดือนเท่านั้นเองนะครับอันนี้มาดูนะครับนะสมมติว่าถ้าเรามีเงินทุน 10,000 แล้วเราหาผลตอบแทน ได้ 30% ต่อเดือนนะครับนะ 30% ต่อเดือนก็คือเมื่อกี้เนี่ยเราบอกแล้วว่าเราต้องใช้เวลาถึง 2.4 เดือนเงินมันถึงจะทบต้นนะครับเงิน 10,000 ทบเป็น 20,000 ก็ใช้ 2.4 เดือนเงิน 20,000 ทบเป็น 40,000 ก็ใช้ 2.4 เดือนเงิน 40,000 ทบเป็น 80,000 ก็ใช้ 2.4 เดือนเงิน 80,000 ทบเป็น 160,000 ก็ใช้ 2.4 เดือน เงิน 10,000 จะทบเป็น 1,280,000 ได้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาทั้งหมด 7 รอบก็คือเอา 7 คูณ 2.4 เดือนก็คือประมาณ 16.8 เดือนนะครับหมายความว่าอะไรถ้าคุณหาผลตอบแทนนะได้ 30% ต่อเดือนเนี่ย นะครับนะ จะต้องใช้ประมาณ 7 รอบนะครับ 7 รอบเงิน 10,000 จะทบเป็น 1,280,000 นะครับนะหรือใช้เวลาประมาณ 16.8 เดือนนะครับประมาณนี้ อันนี้คือเรื่องของเงินทบต้นทบดอก เราฝากเงินของเราไว้ในพอร์ตลงทุน เราให้ robot มันทำงาน อันเนี้ยก็ต้องใช้เวลานะครับ เงินมันถึงจะทบต้นทบดอก แล้วคุณต้องมีวินัยอย่าไปถอนเงินมาใช้ก่อนนะครับ ให้บอทมันทำงานไป นะครับ รายได้ส่วนที่2นะครับสำหรับเรื่องของรายได้จากการทำการตลาดแบบ Affiliate นะครับ รายได้ส่วนนี้เนี่ยนะก็จะมี 2 อันก็คือแนะนำติดตั้งบอทนะครับ คุณก็จะมีรายได้30เหรียญถึง70เหรียญต่อบอท ตามตำแหน่งนะครับนะมันจะมีตำแหน่งอยู่ทั้งหมด 6 ตำแหน่ง นะคุณก็ตำแหน่งแรกคือคุณก็แนะนำคุณก็ได้ 30 เหรียญละนะครับนะ30 เหรียญก็ประมาณ 1,000 บาทนะครับ หมายความว่าคุณแนะนำเพื่อนให้รู้จักบอทนะคุณใช้ดีแล้วคุณก็แนะนำต่อคุณก็ได้บอทละ1,000นะครับนะส่วนรายได้จากส่วนแบ่งผลกำไรเนี่ยนะครับนะอย่างที่รู้กันก็คือ ถ้าสมมติบอทเนี่ยมันเทรดได้ เขาก็จะแบ่ง 20% ออกมาให้กับบริษัทถูกไหมครับนะ 20% นี้เนี่ยมันก็จะแบ่งมาให้เรา ระหว่าง 20-30% อีกทีหนึ่งถ้าคิดง่ายๆนะครับแต่คิดจากผลกำไรก็จะอยู่ประมาณ 4% ถึง 6% ของกำไรที่บอทมันทำได้นะครับ สมมุติว่าคุณรวมกันหลายๆคน นะครับนะในพอร์ตของลูกค้าคุณหลายๆคนเนี่ยที่คุณแนะนำนะครับนะ แล้ว รวมๆได้สัก1ล้านนะครับนะบอททำกำไรได้ประมาณสัก 20% ต่อเดือนเฉลี่ยนะครับนะทำกำไรได้สักประมาณ 20% ต่อเดือน เท่ากับว่าบอทเงิน1ล้านเนี่ยบอททำกำไรไป 200,000 คุณก็จะมีส่วนแบ่งผลกำไรเนี่ยประมาณ 8,000 นะครับคิดแค่ต่ำๆนะคือ 4% สมมติว่าถ้ารวมๆแล้วพอร์ตคุณ10ล้าน นะครับ บอทก็ทำกำไรประมาณเดือนละ2ล้านนะครับนะส่วนแบ่งผลกำไรคุณก็ได้เดือนละ 80,000 นะครับสมมติว่าพอร์ตรวมๆของคุณเนี่ย100ล้านนะครับนะพอร์ต100ล้าน บอทมันก็จะทำกำไรประมาณสัก เดือนละ20ล้านนะครับเดือนละ20ล้านส่วนแบ่งของกำไรของคุณก็คือประมาณ 800,000 ต่อเดือนนะครับนะแต่ถ้าคุณมีพอร์ตพันล้านเมื่อไหร่นะครับนะ คุณหยุดทำงานได้สบายๆเลยนะครับเพราะว่าบอทมันก็จะทำกำไรประมาณสักเดือนละ200ล้านนะครับส่วนแบ่งกำไรของคุณก็คือประมาณเดือนละ8ล้านอันนี้พออยู่ได้นะครับนะพออยู่ได้นะเดือนละ8ล้าน วันนี้เนี่ยถ้าคุณอยากรวยคุณต้องทำยังไงนะครับนะเริ่มต้นเลยเนี่ยคุณต้องมีเงินนะครับมีเงินลงทุนก่อนนะครับมีเงินลงทุนแล้วคุณก็ต้องมีโอกาสนะครับนะวันนี้เนี่ยนะการลงทุนในเหรียญคริปโตเคอเรนซีเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสในการสร้างผลตอบแทนนะครับมันไม่ได้ผลตอบแทนแบบ ครึ่งเปอร์เซ็นต์ 1% เหมือนการลงทุนสมัยก่อนนะครับนะบางวันเนี่ยบางเหรียญ บวกได้ถึง 30-40% 50% บวก 100% ก็มีสำหรับบางเหรียญนะครับ วันนี้เรามีโอกาสแล้วก็คือเรา เจอช่องทางก็คือเรารู้จักเหรียญคริปโตเคอเรนซี พอมีโอกาสแล้วคุณก็ต้องมีกลยุทธ์ด้วยนะครับ วันนี้เราใช้กลยุทธ์บริหารจัดการเงินของ Royal Q Robot นะครับนะใช้ AI อัจฉริยะในการที่จะ วางกลยุทธ์นะครับนะให้กับเรานะครับ วันนี้คุณก็ มีครบทุกอย่างแล้วคุณก็รวยได้อย่างแน่นอนนะครับนะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะคุณก็แค่ลงมือทำนะครับนะแค่ลงมือทำบางคนรู้แล้ว คุณมีเงินมีโอกาสแล้วก็มีกลยุทธ์แล้ว แต่คุณไม่ลงมือทำนะครับ มองอย่างเดียวก็ ไม่สามารถที่จะรวยได้นะครับนะก็แค่ลงมือทำนะครับ just do it นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสั้นๆสำหรับในส่วนของการแนะนำแอปพลิเคชัน Royal Q Robot นะครับนะเทรดง่ายๆนะครับนะไม่ต้องเฝ้าจอรอกราฟ ไม่ต้องมีความรู้นะครับ ไม่ต้องเก่งเทคนิคคุณก็เทรดได้ด้วย Royal Q Robot นะครับ ขอบคุณนะครับจากโค้ชอาร์ต Wealth from Home Academy ครับ ขอบคุณครับ